สวัสดีค่ะ ในบทนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเส้นทางสู่ความเป็นนวัตกรนะคะ เริ่มจาก ดี ไอ วาย สู่ Tinkering แล้วก็ Maker ค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ ก็เริ่มต้นจากการทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง หรือที่เรียกว่า ดี ไอ วาย หรือ Do it yourself นะคะ ง่ายๆเนาะ เราอาจจะเริ่มจากการทำตามคำแนะนำนะคะ หรือนะแบบแปลนที่มีอยู่นะคะ การลงมือทำด้วยตัวเองเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจพื้นฐานของการใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นรากฐานไปสู่ความเชี่ยวชาญในอนาคตนะคะ การที่เราเรียนรู้ที่จะทำตามคำสั่งหรือเลียนแบบวิธีการต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นจาก YouTube นะหรือเว็บไซต์อย่าง Instructable เนี่ยนะคะจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ในการฝึกทักษะนะคะเสมือนว่าเรากำลังเริ่มที่จะหัดเดิน หรือเรากำลังเรียนรู้นะคะจากคู่มือวิดีโอต่างๆนะคะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนกับการก้าวไปอย่างมั่นคง เป็นรากฐานของการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเรามีพื้นฐานหรือทักษะแล้วเนี่ยเราอาจจะมีข้อสงสัยแล้วก็เริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมสิ่งนี้จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เราทำอย่างอื่นได้ไหม เราสามารถจะปรับเปลี่ยนวิธีที่ทำให้การทำงานของสิ่งต่างๆดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะค้นพบด้วยตนเอง แล้วก็ก้าวเข้าสู่ขั้นที่เรียกว่า tinkering นะคะทำให้เราเนี่ยนะมีความสามารถในการที่จะนะเล่นกับความเป็นไปได้ หรือสิ่งต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะเรียกว่าการแฮกนั่นเองนะคะ กระบวนการ tinkering เนี่ยนะคะไม่เพียงแต่จะทำให้เราเนี่ยไม่ทำตามคำสั่งหรือนะคะวิธีที่มีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะดัดแปลงปรับปรุงนะคะหรือว่าการสร้างแนวทางของเราเอง แล้วคาดหวังได้เลยว่าอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำตามคำสั่งหรือนะคะบทเรียนเป๊ะๆเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เกิดความผิดพลาดนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยแก้ไขและก็เข้าใจกลไกและหลักการทำงานของระบบต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ การที่เราพัฒนาทักษะและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนี้นะคะนะรวมทั้งการตั้งคำถาม การทดลอง การยอมรับความไม่สมบูรณ์หรือความผิดพลาดนะคะเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เราเริ่มต้นในการเป็นนักประดิษฐ์มากยิ่งขึ้น กระบวนการนี้อาจจะไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แต่ก็อย่างที่พูดมาหลายครั้งแล้วนะคะว่ามันเป็นรากฐานนะของความคิดสร้างสรรค์อย่างแท้จริงค่ะ เมื่อเราได้ฝึกฝนกระบวนการที่เรียกว่า ดี ไอ วาย หรือ Do it yourself แล้วเนี่ยนะคะ กระบวนการถัดมาที่นะได้พูดไปก็คือเรื่องของการ tinkering หรือการได้ลองผิดลองถูกการปรับเปลี่ยนนะคะ รวมถึงการแฮกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะเราก็จะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป ซึ่งต้องใช้ทั้งความรู้และทักษะก่อนหน้านี้นะก็คือการก้าวเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการเป็น maker นักประดิษฐ์หรือผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างแท้จริงนะคะ ในขั้นตอนนี้เราอาจจะไม่ได้นะคะทำตามคำสั่งหรือทำในสิ่งที่มีอยู่แล้ว รวมถึงไม่ได้ดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่นะคะ แต่เราเนี่ยจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่นะคะ ที่เริ่มมาจากศูนย์หรือเริ่มมาจากตัวเรานะโดยแท้จริงค่ะ Maker นะคะหรือนักประดิษฐ์เนี่ยเป็นผู้ที่รวมเอาความรู้ทางเทคนิค ความคิดสร้างสรรค์ และมุมมองของสาขาต่างๆ เราเรียกว่ากระบวนการความรู้ข้ามศาสตร์นะคะเอามารวมด้วยกันนะและกระบวนการนี้นะคะเราอาจจะได้สร้าง ออกแบบแล้วก็พัฒนาต้นแบบหรือสิ่งที่เราเรียกว่า prototype นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ศักยภาพในการสร้างสรรค์นวัตกรรมก็จะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้อาจจะเป็นนวัตกรรมที่นำไปใช้แก้ปัญหา เป็นสินค้าหรือการบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการใหม่ๆของสังคมได้ค่ะ การที่เราหลอมรวมประสบการณ์จากการทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองที่เรียกว่า ดี ไอ วาย การปรับเปลี่ยนการแฮกที่เรียกว่า tinkering นะคะ เข้าด้วยกันเนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับช่างฝีมือที่เชี่ยวชาญเนาะนะคะเราเอาทักษะหลายๆอย่างเนี่ยนะคะมารวมกันนะอย่างอิสระนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้คู่มือนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่หรือนวัตกรรมเนี่ย มันเป็นสิ่งใหม่เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีคู่มือหรือแนวทางไว้ก่อนนะคะเรานั่นแหละเป็นคนที่สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะคะโดยการค้นหาข้อมูลสร้างแนวคิดปรับปรุงผลงานที่เป็นของเราเองนะคะอย่างอิสระค่ะจากจุดเริ่มต้นด้วย ดี ไอ วาย นะคะสู่ขั้น Tinkering แล้วก็เป็น Maker นะคะสะท้อนถึงการพัฒนากระบวนการคิดและทักษะนะที่เติบโตทีละขั้นนะการเรียนรู้ในลักษณะนี้จะทำให้เราเนี่ยฝึกฝนและเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้งนะคะมองหาทางออกและก็เราจะมีความกล้าในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆได้ค่ะก้าวเล็กๆจากการทำสิ่งที่เรียกว่า ดี ไอ วาย เนี่ยอาจจะนำไปสู่ความเป็น Maker ที่ยิ่งใหญ่นะคะเพียงแค่เราเปิดใจตั้งคำถามทดลองและกล้าคิดนอกกรอบนะคะทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่จะเป็นนวัตกรได้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะแต่ว่ากระบวนการนี้นะอาจจะต้องทำตามนะ step ก็คือเราได้ฝึกฝนนะคะจากสิ่งง่ายๆก่อนอย่าง ดี ไอ วาย แล้วก็เริ่มปรับเปลี่ยนนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปเป็น Maker นะคะซึ่งกระบวนการนี้นะคะเชื่อได้ว่าจะทำให้พวกเราเนี่ยค้นพบพลังสร้างสรรค์นะคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในตัวเราเป็นการบ่มเพาะนะความเป็นนวัตกรนั่นเองค่ะ